สบายดีพ่อพี่น้องสบายดียามแรงๆเด้อ อืมสบายดีดุ สบายดีงามๆเนาะ อืมโอเคโอเคอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เด็กมาพบกับเฮายามแรงๆพ่อพี่น้องสาวลิงงาน ห่อข้าวต้มเตรียมสิไปเฮ็ดควันข้าวมื้ออื่นเนาะให้แม่เฒ่าเฮ็ดควันข้าวเนาะส่วนเฮาก็ต้มข้าวต้มให้เพิ่น เฮ็ดนะเฮ้ยพอแล้วสาวลิงเฮาก็ห่อได้สามโคมพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า เส้นกระกวนพ่อแม่พี่น้องเลย เราก็จะมาห่อเลยพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วก็ยังยาอยู่เนาะ มากล้วยพ่อแม่พี่น้อง เขาก็เปิดตู้แต่เช้าจนค่ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวลิงก็ถ่ายคลิปกระบนกระแซวเนาะ เฮ็ดแนวใด ใดก็เวียกไผเวียกมันเนาะ เฮาก็แบบนี้แหละ เปิดเพลง เพิ่นแล้วเกี่ยวข้าวพ่อพี่น้อง เงินซอดอนเนาะ เพิ่นก็บรรเลงบึ้ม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 อยู่เบิดมื้อนี่ คันหูคันตา มาแต่เกี่ยวข้าวก็ยังบ่ได้อาบน้ำอาบในพ่อแม่พี่น้องเลยมาแล้วก็เฮ็ดเวียกในเฮือนหน่อยหนึงแล้วก็ห่อข้าวต้ม เราก็จะได้เป็นคู่แล้วบัดนี้ มานิบใส่กันพ่อแม่พี่น้อง ให้เท่าก็บ่ได้ให้ห่อหลายดอกเนาะเพิ่นให้ห่อห่อหนึ่งสองห่อแต่ว่า เฮาสิห่อเผื่อเขาเอาเสิร์นเนาะยันชุบเพิ่นอยากเนาะ ก็เลยห่อหลายโคมพ่อแม่พี่น้อง ได้มาแล้วคอโคมหนึ่ง เดี๋ยวเราจะห่อให้เบิ่งสองโคมเด้อเพื่อนพี่น้อง
ลงมาละ
ลงเลย สลิงห่อน้อยบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันน้อยสุดนั่นบักใหญ่ หาโคมน่ะเต็มหม้อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง กินโคมเดียวก็อิ่มเนาะ เดี๋ยวสลิงจะห่อให้เบิ่งอีกโคมหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า อันนี้ก็ค่ำดึกแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย สลิงก็ยังไม่ได้อาบน้ำอาบใน อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวเขาเนาะข้าวเหนียวธรรมชาติเขานี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวข้าวใหม่ ถ้าห่อลายนี่เนาะพ่อพี่น้องซื้ออัน ซื้อมะพร้าวมาขูดแล้วก็เฮ็ดข้าวต้มตัดกินเนาะ แม่แหละแม่แหละ โคมที่สองเขาได้แล้ว โอ้เสียงเพลงกระดังเนาะพ่อพี่น้อง สลิงกับบ่ฮู้ว่า เวลาที่เราไปลงคลิปมันสิสับสนวุ่นวายส่ำใดเนาะเพราะว่าเสียงตู้ อัน สลิงหาก็เคยได้ยินเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นว่า เป็นหยังจังมัดตอกสามเส้น เพราะว่า ถ้ามัดสะสองเส้นนั้น เพิ่นเว้ากันเนาะสลิงก็ บ่มั่นใจปานใดเนาะ ถ้ามัดสองเส้นนะมันจะคล้ายว่า ขอขออนุญาตพ่อพี่น้อง ไม่ว่ามัดมัดศพคนน่ะนะ แต่ว่าอันนี้ก็บ่ฮู้เนาะเราก็เฮ็ดไปตามวิธีที่พ่อแม่ปู่ย่าเคยเฮ็ดให้ โคมที่สองพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสลิงห่อแล้วสลิงจะให้เบิ่งเด้อพ่อพี่น้อง แล้วก็มื้ออื่นเราก็ไปพ้อกันอยู่นาเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากเอาขึ้นขวัญข้าวพ่อพี่น้อง แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีเบิดเข่าเขาเนาะนี่อาเซินก็เอาไปลิ้นแหละ สองสี่หกได้เจ็ดโคมพ่อแม่พี่น้อง กะพ้อกันมื้ออื่นเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยุงก็กินกินเสาลิงอยู่ซะนี่นะ
สี่ห้า
เอานับนับ
เจ็ดแปด
ว้าวเก่งในฮอตชิปโคมพ่อแม่พี่น้องโด
สี่ห้า
อืมเออ
หกเจ็ดแปด
เออ <laughs> แม่ได้เจ็ดเพิ่นได้ฮอตชิปผู้เด็กเออเจ็ดคือเสือดีเนาะ ไปไปเผากันมื้ออื่นเช้าพ่อแม่พี่น้อง คิดงอสะเพิ่นสีแดดได้เนาะ ผูกควายยาอยู่แถวนานี่แหละเนาะ ผูกยาจอยเกี่ยวก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบว่าแม่เฒ่าเพิ่นยังไม่ได้ออกมานำลังเนาะเฮาอันฮะ พูนไปทางนั้นไปทางนั้น ไปทางนั้นก็ได้ เออ หันอันนี้ถือตุ๊กตาพุ่นละซองโตเนาะ อย่ามันสิหน่อยจะมาแห้งมื้อในแดดถ้าแดดนะ เอ้าถือได้แล้วนี่มือบ่ว่าง
เออชื่อ
ถือตัวหนึ่งอ่ะถือตัวหนึ่ง
เบิดก็บ่มีมันจะ
ที่ถือออกมาให้ยังแล้วถือบอลินนี่ฮะ
เอาอยากได้ใบดิ
โอ้เห็นไหมนี่
เออ
อย่าใกล้ควายเด้อวินเด้อ อย่าไปใกล้ควายแกเด้อลีกๆเนี่ยเด้อ โอ้โอ้โอ้ไปพาดหัวน้องเสร็จแล้วเฮ้ย อ่า
เฮ้ยบ่
อืม ดิ้นไหมเอาเส้นนี่พี่น้องเอ้ย
อยากได้แล้ว
อยากได้แล้ว อันนี้เขาซาลิงเกี่ยววานนี่เนาะให้นี่แล้วก็ ให้ใหญ่ให้หนึ่งเนาะอยู่เทิง แล้วก็ให้น้อยนี่สองให้ พี่พี่ห่มพี่ พี่ห่มสิไปสิเหรอ เออ มันสิไปเรื่อยๆ พากลิ้นอยู่ห่มนี่เด้อ อย่าปลดเกิบเด้อน้ำหลายเด้อ
น้ำ
เออ ผู้ผู้ไปหาลกมังหญ้าผู้ผู้ไปหาลกหญ้าผู้
เอาน้ำไปแล้ว
เออป้าไม่นะ ป้าไม่นะเด้อ
ตาดิ
เออนั่งลงในเด็กเก็บหญ้านี่
เอา
นี่ได้หญ้านี่บักหลายๆนะ พากลิ้นอยู่ห่มเด้อขอยสิไปเกี่ยวข้าวเด้อ นี่แหละ
เออ น้ำมันน้ำหอม
อืม
น้ำหอม เอา
นี่อยู่นี่แหละพากันเป็นวัดเบิร์ดสองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินกะแลมเนาะแต่ละมืออากาศร้อนๆนะ
ได้เบิดทั้งได้
อันนี้เป็นข้าวซุงของซาลิงพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันยังบ่สุกเนาะมันกำลังเริ่มเหลืองไหลเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โควิดเลย
เฮาเกี่ยวอีกประมาณมื้อนี้มื้ออื่นก็จะเบิดข้าวสุกเนาะแล้วก็ทาข้าวที่ยังเขียว
ตัวนี้กันมาตัวนี้เอา
แล้วก็จะเกี่ยวต่อเลยพ่อแม่พี่น้อง
ตัวนี้
ลบให้น้องถือเท่า
เออแล้วตัวนี้จะเอออันนี้
คอยไปเกี่ยวข้าวก่อนเด้อ
เออ
น้ำเด้อเด้อเด้อน้ำเด้อนะ กราบสบายดีอีกเถื่อหนึ่งเพื่อนพี่น้องเอ้ย เราก็จะไปเกี่ยวข้าวเนาะให้เด็กๆอยู่นำกันก่อนสองคนในเดินนี่แหละ เพราะว่าได้ห่มเนาะเราก็จะไปเกี่ยวข้าวท่า เพราะว่าไม่เท่าเพิ่น ผ่าต้มไก่เนาะเพราะว่า เพิ่นเพิ่นอยากกินไก่อะไรแบบนี้นะพอเอาเซินเข้าไปแล้วก็เพิ่นคั่วให้แม่เพิ่นแล้วคั่วแล้วก็เพิ่นทาต้มไก่สุกเพิ่นจังจะออกมาน้ำลังให้พี่น้อง สลิงเอาสุเพิ่นออกมาก่อนเนาะ กะเพิ่นทาต้มไก่สุกเพิ่นแล้วเพิ่นจังสิออกมาเพราะว่าเพิ่นอยากเฮ็ดอัน ควันเข่าคือสลิงว่าวนั่นแหละ ข้าวต้มก็ลืมถ่ายให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่า อันเอียง ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะเตรียมแล้วกับข้าวพ่อแม่พี่น้อง กะ เออเออ เตรียมนั่นเตรียมนี่แล้วกับข้าวออกมาลืมเลยเนาะข้าวต้มข้าวตอกเฮาก็ได้กะซุกคักแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บเนาะสลิงกะซีมแล้วเมื่อคืนนี้เนาะ วิน หมดได้เท่า ออกแต่ตอนนั้นออกแต่ตอนนั้นไปลิ้นน้ำเซินไป มันแดดเด้อ มื้อนี้ก็ไม่เท่าสิเห็ดควันเข่าเนาะเห็ดควันอีหยังนี่แหละสลิงก็บ่เข้าใจเนาะกะ ฮีดของสุเพิ่นเนาะกะเฮ็ดไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสุดนี้เฮากองเข่าอยู่หลุมแล้วพ่อแม่พี่น้อง สิเลยแล้วเดี๋ยวในกองเข่าเฮานี่นี่ สีเขียวๆอยู่ในกอไม้ไผ่อยู่ในสวนของสลิงนั่นแหละเนาะ กองเข่าอยู่หลุมเพราะว่าเฮาสิปั่นเอาเพื่องแล้วก็ไว้อยู่สวนเลยพ่อแม่พี่น้องเฮาก็บ่ฮู้ว่าผิดหรือถูกเนาะเพราะว่า ย่านมันบ่ถึกเพิ่นในไห้ในน้านี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยกะพังไปเนาะเพราะว่า มันสะดวกสบายเฮาเอาเพื่องพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพื่องกองนั่นนะเพื่อสาวลิงจะมัดแล้วเนาะกะป๊าดโทษพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนกันพอดีเนาะก็ ภายในตัวที่เรือนี่ก็อยากใส่อยู่ลุ่มแล้วก็ปั่นใส่เลยเนาะเฮาจังบ่ได้มัดแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะ เดี๋ยวสลิงขอตัวไปเกี่ยวข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้อง แล้วให้หนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเสื้อกระด้าให้อัน บักเขือ
อืม นั่งพักกับยาย แล้วให้หนึ่งแหละ จะหน่อยสิลงต่อให้ที่ซองพ่อพี่น้อง เพราะว่ามันยังไม่ได้เพลนเนาะ อันนี้ก็ประมาณเก้าโมงปลายหรือสิบเก้าโมง เก้าโมงนี่แหละ มันแค่นบ่มันเป็นไว้นั่นเด็ดเด็ด นั่งพักก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
พกที่น้อย พกที่น้อยกันยังพกที่น้อยมันมันพกที่ใหญ่
เออ มักหุ่ง
กระเด็นกระกระเด็นอันหัวหลายมันแถวเฮาแถวออกมากินข้าวให้เลย ออกง่ายโง่ป่ะ
อืมเรื่องนัวละ กว่าผู้ดีอีก มักมักหุ่งสุกคาต้นหวานหวาน ปั่นข้าวกับแค้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่เทิง เลยเด้อ เอาเซินกลับมาวินกับเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้กินมังหุงซ้ำ
เพื่อมาส่งเหรอ เนี่ยนี่มาส่ง
ไม่เท่าออกมาเฮ็ดอันนั้นฮะนี่ ขี่รถจักรออกมาบางหนึ่งนี่ได้
เออ
ควันเข้าอีหยังคะนี่ แล้วก็เด็กน้อยแล่นลงไปแล้วก็เมื่อนำเลยนะเมื่อนำพ่อเฒ่าไม่เฒ่าพ่อเฒ่าอันไม่เฒ่าลงมาเฮ็ดควันเข้านะ อืมดูรุมพอ
มาจำมันเข้าไง
อืม
จำมาเรื่อเบาะแห่
จัก <laughs> เขาก็บอกเข้าใจ
จักเธอก็เอออีก ใครเอางานเข้าครับเจ๊ยังไม่ได้ เขาว่าจับว่า
หวาน ลืมคาตั้งกล้องมานี่จักสิได้เข้าไปเอาหรือบ่เนาะ
เขาว่าไม่ว่าเขางอ เราเขางอแบบ
เดี๋ยวสลิงคอโตลงเกี่ยวใหายที่สองพ่อพี่น้องเลย
นั่น
แล้วจึงขึ้นไปพักผ่อนอยู่เทิงเตียงมันนี้เนาะ ก็ใกล้จะเบิดเข้าสุกแล้วพ่อพี่น้องยังเหลือสามสี่ไห่เนาะสาม ยังเหลือสองไห่ใหญ่แล้วก็สามสี่ไห่น้อยเนาะพ่อพี่น้องแต่คือว่าแหละ ดะเกี่ยวสองคนเนาะบางเถื่อเบาเน็กเพิ่นก็มัดแน่เพิ่นก็ บ่ค่อยว่างนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยสาวลิงก็ ญาจ้อยนี่แหละเพิ่นมาซอย เกี่ยวกับเพิ่นสองคน สาวกี้ก็มากับย่ามาแล้วสาวกี้ก็จักเป็นพี่ช่างพ่อพี่น้องเอ้ยบ่เห็นเลย
หมาสองมือ
อืม
มา โอ้
เฮาเกี่ยวกินนี่พ่อแม่พี่น้องให้นี่แล้วเนาะแล้วเลย ลงให้นี่ต่อพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งไห้สองไห้อยู่ลุม สามไห้น้อยสี่ไห้น้อยห้าไห้น้อยหกไห้น้อย ยังเหลือนาหกไห้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ตัวที่มันบ่สุกบัดนี้ ผู้หญ้าจอยเพิ่นเอิ้นไปอัน เกี่ยวสนนั่น ขอโต๊ะเกี่ยวข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงเขาจะขึ้นพักผ่อนกินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวอันก่อนขึ้นสาวลิงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบ่อนที่ไม่เท่าอันใส่กระตาควันข้าวเนาะ เพราะว่า เพิ่นก็บ่ได้เอาหลายดอกข้าวต้มนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคมเดียว ใส่บ่อนควันข้าวแล้วก็เผือกมันแล้วก็ดอกไม้ดอกตอกเนาะเท่านั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายเนาะ และเฮาก็เว้าเอาเนาะเฮาจะได้ข้าวมากข้าวน้อยกับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอในสิ่งที่ดีอะไรเนาะให้เพิ่นปักรักษาผู้ที่เฮ็ดให้เฮ็ดนาตรงนี้เนาะ ขอเอาแนวมันดีๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เนาะที่แบบ เฮาเฮ็ดควันข้าวแบบนี้หั้นนะ เฒ่าแล้วยังแข็งแรงนะจ๊ะ ผู้ใดว่าให้น้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ โห เบิ่งความยาวของมันเนาะเพื่อเขาจะสุด ตอนสลิงดำนะเฮ้ยให้พี่น้องเอ้ยบ่เห็นบ่สลิงให้ห้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่
คือ
เมื่อย
ดำไหม
เอออ่ะขอโตเกี่ยวเขาก่อนพ่อแม่พี่น้อง แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะพอดีสิบเอ็ดโมงตรง ทำอิสลิงก็ว่าสิเกี่ยวให้แล้วเนาะให้ที่ซองกับหญ้าจอยบ่แล้วซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ้านโทรมาอีกแล้วอาเซินบ่สบายเนาะ ก็เพิ่นก็บ่สบายอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นถ่ายเนาะแล้วก็เฮาก็จะย่างเมื่อบ้านบัดนี้นะ ก็ จักเมื่อเบิ่งอาการเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักสิเป็นอะไรเนาะเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องมื้อเช้านี่ก็ลิ้นดีๆอยู่คือเห็นนั่นแหละ ซินก็ขอตัวเมื่อบ้านก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่แล้วบ่ทั่วก็อย่ามันเนาะยังบ่ลงบ่ลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าจะพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนากะพังเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง พังเบิ่งสถานการณ์นี้แล้ว มาแต่บ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาแต่บ้านแล้วเฮาก็สิลงเกี่ยวข้าวต่อพ่อแม่พี่น้องอาเซินก็ไข้แน่แหล้วเนาะ ก็เพิ่นก็ ยินโทรศัพท์อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากกล่อมนอนก็บ่นอน ก็เลยออกมาเกี่ยวข้าวเนาะเพราะว่าย่าจอยเพิ่นท่าเฮาอยู่นะเฮาก็เลยออกมาหาเพิ่นเนาะ ออกมาเกี่ยวน้ำเพิ่นนั่นแหละ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงก็ยังบ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกองข้าวเฮาซ้ำเนาะ เอาเป็นมื้อหน้าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็ที่สาวหลิงว่าว่า ขึ้นจะเนาะไอ้สาวหลิงจะถ่ายให้เบิ่งตัวที่แม่เฒ่าไปขึ้นควันข้าวเนาะเพราะว่า เพิ่นโทรมาเนาะว่าอาเซินบ่สบายเนาะเฮาก็เลยพาวแล้วก็เข้าบ้านเลยพ่อแม่พี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ก็พอกันคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง